กงมันอ่อนครับ ดิวเล็กมันหน่อย นี่แหละลังนี่ถือนะครับ ยามมื้อเช้านี่ครับ เพิ่นเลยค้างไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นเถือเดียวครับตอนแรก นะครับ เพิ่นค้างร่วมกันไว้นะครับ นี่แต่ปลาเวียนไผ่ ครับชุดเท่านั้นเลย จะเอาขึ้นไปสอมก่อน ไปพยายามอีกขึ้นนะ ครับลงมา จุดเก่าครับ อากาศดีไปมัน อากาศแจ่มใส ฝนกับมือยุดมือตกคือกันละละ ฮะการน้ำออกจากเรืออีกก่อน เรือเริ่มหัวแล้วเรืออะไรก็ได้ โอ้ไม่เจอลอยก็ใส่หนองโอ้ปลาบอนนะ อ้าย จอดสุดยอด อ้ายจะใส่เบ็ดเนี่ยลอย เลาะฟังมาเด้ เบ็ดเลาะฟังนี่ได้มากแล้ว ใส่เสื้อสีฟ้าเคยมันอยู่ได้นี่ก็ได้ สีฟ้ากับสี หัวนึกว่ามันเนื้อ ก็เศษถุงนะครับนี่แหละเม็ดเนื้อลอยเพิ่น ใส่ห้าปลาเครื่องได้พี่น้อง เบ็ดรุ่นนี่ มีเบ็ดกูแบบเลยครับ หอดแล้วบ่ ล้างหนึ่งขึ้นไปสอม เหลืออยู่ สามลัง ใส่ไก่ฟังเนาะ อันหน่อยเมนของเขาอยู่บนนี่ เป็นเหยื่อลอยก็มีเบิดคู่ขนาดเนาะ ขั้นหน่อยขั้นใหญ่ เบ็ดหน่อยเบ็ดใหญ่ เอาปลาเหยื่อหายบ่ ดู เป็นไงโอ้มันขี้เหงื่อลายแต่
มีจังสันวะ
มันเขาปลาหญ้าโหดวะ
โอ้ยมีอยู่
มีบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองโตบ่ อืมปลาหญ้าปลา
บ่มันต้องใส่แนวนี้นะ
ขี้เหงื่อมันหลายเนาะ เหงื่อหลายก็ยังถืออยู่ ถือสองโตบ่ โอ้ ฮะ ค่อยๆไต่เรื่อยๆนะโอ้ยมันขามันอยากกันอะไร บ่ต้องใส่นอก
บ่ต้องใส่เนาะ
ใส่หาปลาถูกนี่ใส่ซ้ำเลาะๆฟัง ซ้ำนี่บดที่เขามันกับเขานะปลาเครื่องใหญ่ใส่เบ็ดยังน้อยเขาก็ยังบ่ได้ออกเนาะ มันที่เขา สูตรรอบแล้วครับรอบสูตรนี่ใส่สูตรง่าเดียว บ่ใส่ง่าคูแต่ก่อนก็เคยใส่อยู่ง่าคู ครับ แต่ว่าเรื่องง่าคูกับง่าเดียวหัน มันบ่เกี่ยวกับเขาดีบ่ดีนะครับ แต่ก่อนว่าเฮ็ดง่าคูนี่ความหมาย อาจจะในความคิดของผมนะครับ อาจจะมองว่ามันเข่าแล้วมันบ่ออก ออกบ่ได้ ง่าเดียวยันว่ามันออกได้นะครับ ลองสูตรได้อีกนี่ ลองสูตรใส่เหงื่อ เหงื่อหล่อบ่ ลองเบิ่ง อ่ะ มื้อนี้ลองสูตรใหม่เด้อครับเอาเหงื่อมาหล่อ หล่อในนี่เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งน้ำแหน่เป็นจังได โอ้มีเหงื่อทีเนาะ ก็จะห่อเหงื่อแล้วเอาเขาไป ใส่ในนี่นะครับ ลองเบิ่ง ว่ามันจะเข้าดีกว่าเก่าบ่ ฮะ ลองไว้เบิดก็สูตรแล้ว แต่ว่า เขาดีบ่ดีหันเฮาก็จังสิได้ฮู้กันนะครับ เถื่อมันเขาดีเฮาก็สิใส่สูตรนี้ไป นะครับ หลายคนหลายบอกหลายแบบนะครับตามตำราไผมันนะครับแต่ว่า ว่าเฮาสิ มีเหยื่อล่อบ่ ครับ แต่ว่าบ่เคยจักเทื่อดอกส่วนมากก็ถิ่มลงรถ ใส่แต่รอบเดียวจังซี่ล่ะบ่มีเหยื่อมีหยังดอกข้างใน นี่เพิ่งลองเบิ่งก็เปลี่ยนรูปแบบไปเบิ่งนำนะ แต่บ่แน่เทื่อมันหมาน เทื่อปลามันเข้าหลายกว่าเก่าก็มีนะครับ แต่ว่าหลังนี้ได้แล้วสองตัว ฮะ ให้เบิ่งอีกครับ ฮะ เอาเหยื่อใส่เหยื่อก้อนบ่ใหญ่ดอก นี่เป็นหยังแหละเหยื่อห้ำบ่ เอามาใส่เบิ่งมัดเป็นก้อนใส่นี่เอาผ้าห่อ เถื่อมันหมาน ครับ พยายามให้มันอยู่ในหนาและขนาดงุ่มของมัน ขำมาเลยพี่น้องเอ้ย
ออนถึงพื้น
เออ
มือไผ่
บอกว่ามันต้นอันนี้มันบ่ค่อยแข็งดอกมันจะอาจ
หืม
มันอาจจะถึงพื้นดีอยู่
เดาห่าง
มันเบาเนาะ
ห่างอืม เฮ็ดเบิ่งเลย
รอบแบบรุ่นสูตรเห็ดแบบโบราณหันมีแต่กง เครือใหม่มันหนัก อันนั้นมันจมดีดอกอันนั้น เนี่ยมันกดลงดี ฮะหลังที่สองพี่น้อง เป็นยังไงล่ะ โอ้ใส่ตื่นคักเว้ย สูตรหาปลาเก็ตอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ยมาตื่นแท้ ชู้จะฟังเลย <laughs> เพราะว่าให้เรืออย่าพึ่งเรือมันขวาง เออเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งให้เรือมันอันนั้นดีๆก่อนอย่าพึ่งขวาง
เออ ได้ลกมา
จู้ฟังคักเลยพี่น้องเลย เพราะว่าปลามันเลาะฝั่งยามยามน้ำขึ้นนี่ ค่อยๆค่อยๆดำขึ้น ค่อยๆดำขึ้น คงมันจังบ่หัก เอา เอาเอา ถึงกับพี่สี่สี่ สี่หรือหาหาโตพี่น้องหาโตหาโต สุดยอดสุดยอดสุดยอด ฮะ ปลาแบบ โอ้มันจะปลานี่เนาะ หัว อันนี้คือ ขาวแล้วหงแล้วขาว นี่แต่ใส่เดียวกันเบิดเลย นี่แต่ปลาเวียนไผ่พี่น้องเอ้ย มุ้ยปลาปากเลย ปลาก็เพียบ่เห็น โอ้มันมาเล่นน้ำไหลเนาะน้ำลิน้ำไหลซ้ำนี่ มันไหลดีอยู่ได้นี่นี่นี่มันเป็นหัวสโลนี่ เบิ่งแล้วนี่ เทิงขึ้นกว่าหันกระบอกอันนั้นบ่คงซื้อเบ็ดล่ะ
บ่เป็นได
บ่
บ่ได้ย้อนขึ้นไปเทิงใส่แต่นี่นี่น้ำมันไหลจูฝั่งอยู่นี่แถวนี้
เอา ลองเสียสูตรอีกเถื่อมันเพิ่มปริมาณ จักโตมาหันลังหน่อย
หา
หาโต เออโอเค มาหันสองเสร็จสรุปแล้วใส่ลงมาต่ำหนึ่งถือดีกว่าสูงสูง นี่ครับ ลองใส่เหงื่อ ใส่เหงื่อสูตร ใส่บหลายดอก ลองเบิ่งก่อน
เดี๋ยวปรากฏมัน
แต่ว่าลังนี่และกลมงามดีนี่เห็นบอกกงมันเป็นกงมาตรฐานนี่ ขอบหนอมันแข็งโตดีมันก็บ่ค่อยนะตัวนั้นจังไปเสริมใหม่ เดี๋ยวจะเอาเสริมกงใหม่ เสริมมันแข็ง ฮะ คำนี้ก็ได้รุ่นอยู่ดอก สูตรปั่นเนี่ยใส่ อากาศดีช่วงนี้ บ่คือมือนั้นมือนั้นโอ้ขึมฝน มายามกับยานฝนตกกับฟองนั้น เดี๋ยวที่ถ่ายทำหมดแล้ว มื้อนี้อากาศดีครับ นะจังเบิ่งกันอีก เอาเนื้อใส่เลยครับ เนื้อก้อนน้อยๆดอกก้อนบ่ใหญ่เอา บ่ได้ใส่นอก โอ้ ไปกินมือที่ล่ะ เบิ่ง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  เอาก็อิหยังถ่ายคือเงื้องเนี่ย เออ เบิ่งดูเลย เกิดอิหยังขึ้น มันข่างบ่หรือยัง หรือมันข่างอัน ไปเบิ่งทั้งผุ่นดูเสือกเสือกต้นมันทางมัน มันผาดสูงบางที่ก็ มันผาดสูงแล้วเฮ็ดให้ปากมันงุ้มลงกับบ่จัก ถ่ายมันสูงระวังที่สุดถ้าเสือกมันไก่หันจะมายังดอกยานปากมันสูง ถ้าถ่ายมันกดลงพื้นระวังมันขาดเด้อ เสือกมันก็ฟูอยู่สูงเท่านั้น กดลงนะครับ มันบ่อยากลง มันปลานี่นะหลาย ต้นยังกันนี่ เขาเอิ้นต้นเนียมกาบ่ต้นน้ำไม้ ต้นน้ำไม้หาหลาย เราต้องใส่ ไม้พายกดลงไป หลังที่สาม ปกติจะมีอยู่สี่หลัง หลังที่สาม ยามไปเลยสองหลัง หลังที่สี่กำลังจะเอาขึ้นไปสอง อืม อ่ะเป็นหลังสุดท้าย ถือปลาเครื่องไงเลยนะจะขาบ ฮะ ติดในปากเลย ติดในปากเลยครับ เห็นตัวหนึ่งเลยในปากเป็นยังไงเนาะ ฮะคือมีติ่มสิโอ้ยสองโอ้ยต่ำหมดถือเว้ย โอ้ย ลังนี่เดี๋ยวสองสรุปแล้ว โอ้มีแต่ปลาสกางเว้ยดังนี่ ดังนี่มีแต่ปลาสกาง ฮะ ดังนี่สองเว้ยดังนี่ ตัวนี้ปิดปลาสกางนะครับ เมื่อนี้โบเห็นปลาเพียเนาะ ฮะ ไปจากตัวปะ เดี๋ยวอะไรเหมือนกัน เออ
อ่าเนาะ
ห้าเจ็ดเก่าไปเก่าตัว
เด้ง
เออ ไปร่วมก็ผักเสาอีก โอเค ยอดครับ ใส่ติดกันเลยสามด่าง อ่ะจังเป็นหลุนกันอีกเทื่อนึงครับ เบิดแล้วเนาะ
อืม
โอเคโอ้ยลืมข้าว ลืมไว้หลังนั้นมันเอาเชือกขึ้นไปซ่อม ครบสามด่างเลยครับใส่ยามสามด่างมานี่ ครับพอได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวจังกลับขึ้นไปไปเบิ่งนำกันอีกทีหนึ่ง ครับรวบรวมผลงาน สำหรับมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ ตัวนี้ยับขึ้นมาถึง
พอดีมันอัดเขานี่
เออเออปล่อยเลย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 
แต่ว่าก็สิย่ามหยาบเท่าไหร่
บ่ยากดอกบัดยามอันนั้นมันก็อยู่ไต่ ก็จะอยู่ไต่อันกกลัก อันนี้เขา กกลักหลอบเขาอยู่เออกกลักเบ็ดเขาอยู่ เอาเอาของค้าของแข็ง ระวังเกาะโมเมนเกาะหัวเรือบ่นะ เสือกยังล่ะ โอ้ย สุดท้ายก็เลย ยกโยนาโยลัง เออตัวนี้มันสูงกว่ากันอยู่แม่นบ่ เออมันอยู่เหลื่อมๆกันนะพี่ ครับมาหอดฟังแล้วครับ ปลา เอามาร่วมกัน ได้รอบเศร้า เอาไว้ในรอบ นี่ละรอบที่มันหักไงครับเพราะว่าเสียวรอบขึ้นเป็นสอม ปลารอบเศร้าก็เลย ขังไว้ใน ในรอบตัวนี้ มาร่วมกันกับรอบยามเมื่อกี้นี่ครับ ลองดู สุดยอดเลย นี่จะปลาเวียนไผ่ปลาสกาง โอ้ ได้อยู่วางจักโลเลยนี่ โอ้
สองโลสามโล
สามโลบอยู่แล้วครับ โอ้ตัวงามเลย สุดๆเลย โอ้ หลากหลาย อ่ะ ครับมาลัดลงโขงครับมื้อนี้หมัน หมันมีแต่ปลาใส่เดียวกัน รุ่นเดียวกันครับ ว่าท่านได้เห็นปลาเครื่องกับปลาเพีย รุ่นกันอีกว่ามือได้ละสิมันปลาเครื่องกับปลาเพียอีกครับ สำหรับมือนี้ครับกลับก่อนละครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ กับบาลันลองโขงนะครับบรรยากาศการหาปูหาปลาน้ำแม่น้ำโขงนะครับ นะครับ คือเก่าครับบรรยากาศนี่ พอกันแบบนี้ นะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ ไปเดินทางกลับได้แล้วไปเดี๋ยวเอาหลอดตัวนี้ขึ้นน้ำครับ